เสียบ่ว่าผมอยู่ในวงการมาสี่สิบปีเนี่ย ตั้งแต่เกิดเนี่ย อันนี้พ่อโจบอกอยู่นี่เป็นเที่ยแรกผมเนี่ยนี่
สวัสดีครับสุขุสุขคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิ่งหมอลำนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึง เอฟ ซี นะอุ๋งอิ๋ง สุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เขามาชม เขามาฟังในคลิปนี้นะครับพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งก่อนสิไปฟังนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตฝากช่องคนมักหมอลำนะครับทางเพจ Facebook และ YouTube เนาะพี่น้องกดใจกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาเว้ามาพูดมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งช่องนะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้มีประเด็นอีหยังแน่พี่น้องนะครับเมื่อคืนนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตพูดถึงนะครับ การแสดงทัวร์คอนเสิร์ตเนาะ มือที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่หมอชิตสองนะครับเมื่อคืนนี้นะครับพี่น้องหลายคนก็ได้ไปเบิ่งหน้าเวทีนะครับผมอยากพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับสิไปเข้าประเด็นพ่อโจนะครับก่อนสิไปเข้าประเด็นพ่อโจนะครับเปิดเผยครั้งแรกในชีวิตตั้งแต่เกิดมานะครับบ่เคยเว้าอยู่ไสมาก่อนกับเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะเออผมขอภาพไปชมไปเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับพี่น้องครับ ว่าเป็นจังไดแน่พี่น้อง เมื่อคืนนี้ เห็นมีคนนั่งบ่พี่น้องซอยผมสังเกตซอยผมเบิ่งได้เลยครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเบิ่งนะครับพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับคนหลายแฮงนะครับ แล้วก็บ่เคยเห็นมีไผนั่งเลยเมื่อคืนนี่แหมผมส่องแล้วส่องอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกบ่เห็นมีคนนั่งเลย นอกเสียจากว่าพี่น้องอันนี้คือความจริงนะคนไลฟ์สดพี่น้องเออ คนถ่ายวิดีโอไลฟ์สดนะครับ แค่นั้นเองครับที่เหลือนะพี่น้องนะยืนกันทุกคนครับเมื่อคืนนี้สนามใหญ่นะ สังกะสีแตกอะเมื่อคืนเนี่ย ยืนกันทุกคนบ่มีไผนั่งเลยนะครับมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ เห็นแล้วตื้นตันเนาะพี่น้องเนาะขนาดผู้จัดนะพี่น้องนะ ผู้จัดนะครับเขายังตื้นตันน้ำตาแทบไหลก็ว่าได้ เมื่อคืนนี้ต้องชมนะครับของเตยเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เงินส่วนหนึ่งก็ได้ให้ทางการกุศลเนาะพี่น้อง มูลนิธิ Miracle of Life เนาะ ได้ตั้งแสนกว่าบาทนะนี่ขนาดหักค่าใช้จ่ายแล้วนะพี่น้องเออ เพราะว่าล้านแตกแท้แล้วเมื่อคืนนี้แม่นบ่พี่น้องหลายคนอยู่เทิงสนามหลายเทิงอยู่ ขออภัยครับหลายคนอยู่กลางสนามเนาะพี่น้องเนาะได้เบิ่งหน้าเวทีชัดๆม่วนไปนำกันทุกทุกคนนะครับ เออแต่ก่อนการแสดงนะครับพี่น้องเออมามาเบิ่งก่อนการแสดงนะครับมาถึงประเด็นหนุ่มโจกันดีกว่าพี่น้อง อืม เพิ่นเว้าเพิ่นว่าไว้แบบนี้นะครับซึ่งผมก็ บ่เคยเห็นคือกันตั้งแต่เกิดมาพี่น้อง บ่เคยเห็นเลยแหละสี่สิบปีผมก็สี่สิบปีผมเกิดสองหกคือกันนี่แหละครับ เออ ตั้งแต่เกิดมาหมอลำผู้หญิงนะครับ ที่ได้มาลัยแบบนี้ผมก็บ่เคยเห็นนะครับ โดยส่วนมากหมอลำนี่เนาะพี่น้องเนาะแม่ยกนะครับบ่ว่าสิเป็นหมอลำหรือลิเกแม่นบ่พี่น้อง โดยส่วนมาก เขาสิให้มาลัยแต่พอผู้ชายแม่นบ่ถ้าหมู่เจ้าเบิ่งหมอลำเบิ่งลิเกมานะสิเห็นแบบนี้นะครับ แม่ยกนะครับ แม่ยกส่วนมาก เขาสิไปให้พระเอกแม่นบ่แต่ก็บ่มีหลายปานนี้ทุกคืนแบบนี้แม่นบ่เออผมเชื่อหลายคนเห็นอุ๋งอิ๋งได้มาลัยทุกคืนนะครับ อืมบ่มีมื้อใดที่อุ๋งอิ๋งบ่ได้มาลัยเอาตั้งแต่เข้าวงมานี่ ผมบ่เห็นมีแต่มื้อเดียวเลยว่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้มาลัยบ่ได้มาลัยเฉพาะมื้อที่นอนโรงพยาบาลนะครับ เออ อันนี้คือความจริงแค่นั้นนะครับ นอกนั้นอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีบ่ว่าสิเป็นมินิคอนเสิร์ตหรือหยังอุ๋งอิ๋งได้ทุกมื้อพี่น้อง อันนี้ปิดฤดูกาลนี่ว่าฤดูกาลที่แล้วปิดฤดูกาลไปก็ยังได้มาลัยครับ ไปมินิคอนเสิร์ตก็ได้มาลัยทุกคืนกำลังใจมีทุกคืนนะครับ อืมรวมถึงเป็นเด็กน้อยพร้อมนะครับ เป็นผู้หญิงอีกต่างหากนะครับ ปรากฏการณ์นี้บ่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยข้อยเว้าได้เต็มปากครับ เออบ่ว่าสิเป็นวงการลูกทุ่งนะครับ หรือวงการหมอลำนะครับ ลูกทุ่งดัง ๆนะครับ นักร้องดัง ๆ เขายังบ่ได้ทุกคืนปานนี้ เอาผู้ใดมีข้อมูลนะครับ มาเถียงผมโลด มาเม้นใส่ให้ผมโลดนะ ว่ามีคนนั้นคนนี้เม้นมานะครับ เออ ผู้ใดอยากว่าผมอวยก็ว่าไปนะครับ ถ้าเจ้าบ่มีข้อมูลอย่ามาว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมบ่เคยเห็นครับ อุ๋งอิ๋งเป็นคนแรกในประเทศไทยที่ได้มาลัยทุกคืน เอาติล่ะ ถ้าเจ้ามีข้อมูลมาแข่งกับผมมา เอามาชนกันเลยนะครับพี่น้องเฮาบ่บ่หยังหลายล่ะไปเบิ่งหนุ่มโจเพิ่นว่าเพิ่นว่ากันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเว้าถึงอิหยังประเด็นที่เพิ่นจะพูดว่าครั้งแรกนะครับ ที่เปิดเผยนะพี่น้องนะหนุ่มโจบ่เคยเปิดเผยบ่เคยเว้าอยู่ไสมาก่อนกับเรื่องนี้พี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้พี่น้องได้ฟัง ขนาดหนุ่มโจนะครับ พี่น้องเพิ่นเป็นระดับหัวหน้าวงนะครับ เพิ่นสิเว้าอิหยังสิพูดอิหยังออกมานี่เพิ่นต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับ คิดอย่างถี่ถ้วนนะพี่น้องนะก่อนสิพูดสิจาก่อนสิเว้าอิหยังออกมา แต่ละสิ่งแต่ละอย่างเพื่ออิหยังว่าติเพิ่นเป็นผู้นำของคนนี่สิเว้าความเท็จบ่ได้เดะพี่น้องแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นแล้วความจริงจากปากเพิ่นเท่านั้นครับ ไปฟังกันเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ครับ
อืม ผ่านมาไปล่ะผ่านเต้นมาบ่ล่ะผ่านเต้นบอสโจผ่านเต้นอุ๋งอิ๋งมาบ่
แม่นครับ โอ๊ย
เห็น เห็นโรงงานผลิตมาลัยบ่
แม่น ผมจนว่า โอ๊ย
สุดยอดแต่ละมื้อ
ครับ
ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่เพิ่นฮักแพงเนี่ย
อา
สุดยอดอีหลี
เต็ม ช่วยกันเฮ็ดนำ
พลังทุกๆพลัง ส่งกำลังใจอีหล่า เป็นดวงตัว เป็นบุญบุญวาสนา บุญวาสนา เสียบ่ว่าผมอยู่ในวงการมาสี่สิบปีเนี่ย ตั้งแต่เกิดเนี่ย บ่เคยเห็นผู้ใดได้มาลัยแบบนี้เลย คือได้ทุกวันนะ อันนี้พ่อโจบอกอยู่นี่เป็นเที่ยแรกความนี้เนี่ย
ครับ
เออคือได้ทุกวันแบบนี้นะ ที่เป็นศิลปินผู้หญิงนะที่อยู่ในวงการนะเอาวงการหมอลำเลย ผมใช้คำว่าวงการหมอลำเลย อ่าเอาเอารุ่นผมได้สี่สิบ
สี่สิบปีเนาะ
สี่สิบปีย้อนขึ้นหลังนี่
ครับ
พอผมอยู่กับวงหมอลำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็มีย้ายออกจาก ไปเฮ็ดงานสี่ปีอยู่เมืองนอกแค่นั้น ครับ บางคนสิได้แต่เปิดวงปิดวงแต่ส่วนมากสิเป็นมาลัยผู้ชายเนาะได้หลายๆแบบนี้
ครับ แม่นครับ
อันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่นักร้องวัยสิบหกสิบเจ็ดปีเนี่ย แล้วได้ทุกวันแบบนี้เนี่ย อ่าผ่านดราม่ามาหลายร้อยล้านเรื่องสิมาฮอดมื้อนี้ แล้วด้วยความเอ็นดูของพ่อพ่อแม่แม่ อ่า แล้วได้ทุกวันด้วยนะ นี่แหละครับคือพลังความฮักความศรัทธา พ่อโจก็ดีใจนำลูกนะครับ ดีใจนำลูกสาวดีใจนำนางครับ ถือว่าสุดยอด พลังของแฟนๆบ่ทิ้งบ่ปะนะครับเมืองแย่ง บ่บ่ธรรมดาเด้ครับได้มาลัยทุกวันนะครับ อืม สุดยอดอีหลี กำลังใจที่ ที่มีให้เด็กน้อยเพิ่นเมตตาเด้